ดีที่พาชมไปเปิดกลยุทธ์การขายไส้กรอกอีสานอย่างไรให้ปัง ต้องบอกว่าพ่อค้าคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดานะคะ เคยผ่านเวทีการประกวดร้องเพลงมาแล้วด้วยลีลาก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมต้องบอกว่าลูกคอนี่ ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยสำหรับการร้องเพลงไปย่างไส้กรอกอีสานไปของคุณวันลบด่านชัยภูมินะคะเป็นเจ้าของร้านไส้กรอกอีสานอินเตอร์ที่เขาขี่รถพ่วงข้างตระเวนไปขายไส้กรอกอีสานบริเวณตลาดศรีเมืองทองเทศบาลนครขอนแก่นใครได้ยินเสียงเพลงของคุณวันลบก็จะรู้ทันทีว่าไส้กรอกอีสานอร่อยอร่อยราคาไม่แพงไม้ละ20ค่ะ20เดินทางมาถึงแล้วนะคะ คุณวันลบเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนหน้านี้เขามีอาชีพเป็นเทศกิจของเทศบาลนครขอนแก่นหลังจากเกษียณมาแล้วเนี่ยหันมาประกอบอาชีพขายไส้กรอกอีสานมีไส้กรอกวุ้นเส้นด้วยนะส่วนการร้องเพลงนั้นเนี่ยเขาชื่นชอบมานานแล้วคุณผู้ชมคะร้องได้ทุกแนวแต่ส่วนใหญ่นี่นะคะเขาเน้นร้องเพลงลูกทุ่งเคยเข้าประกวดรายการร้องเพลงชื่อดังมาแล้วด้วยนะคะแม้จะไม่เข้ารอบก็ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าอยากทำในสิ่งที่ตัวเองรักและตั้งใจว่าปีนี้เนี่ยจะลองเข้าประกวดร้องเพลงอีกสักครั้ง พอประกวดเสร็จค่ะคุณผู้ชมคุณวันลบก็มีไอเดียในการร้องคาราโอเกะระหว่างที่ขายไส้กรอกอีสานไปด้วยเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็เพิ่มจุดขายให้กับไส้กรอกของทางร้านทำให้มีลูกค้าสนใจและร้านนี้ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นถือเป็นเอกลักษณ์และเป็นมนต์เสน่ห์ของร้านไส้กรอกอีสานของคุณวันลบไปแล้วล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูเคล็ดลับความอร่อยกันสักหน่อยนะคุณวันลบเนี่ยเขาก็บอกว่าเน้นขายของดีมีคุณภาพทำเหมือนให้คนในครอบครัวกินเลยถ้าของไม่ดีไม่เอามาขายให้ลูกค้ากินอย่างแน่นอนนะคะโดยแต่ละวันเนี่ยนะคะเขาจะใช้หมูสดวันละ50 กิโลกรัมนะเห็นแบบนี้พอร้องเพลงไปด้วยคุณผู้ชมคะยอดขายก็พุ่งเอาพุ่งเอาใครอยากจะไปอุดหนุนไส้กรอกอีสานพร้อมกับฟังเพลงเพราะๆเคลิ้มๆก็ไปดักรอกันได้เลยนะใช้คำว่าไปดักรอกันได้นะไปดักรอคุณวันลบนะเขาจะตระเวนขี่รถพ่วงข้างไปขายบริเวณตลาดสดอจิระตลาดบางลำพูไปจนถึงตลาดศรีเมืองทองนะคะจังหวัดขอนแก่นเด้อเริ่มขายตั้งแต่ตี 5ยาวไปจนถึงเที่ยงตรงจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ